ชั่วโมงที่สามของเรานะคะคุณผู้ฟังห้าโมงเย็นกว่าๆกับวันนี้บรรยากาศที่อึมครึมจริงๆแหละไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพระอาทิตย์อาจจะตกเร็วด้วยเพราะวันนี้จะเป็นวันที่มีช่วงเวลากลางคืนยาวนานที่สุดของปีนะคะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันวันนี้จะเป็นวันที่กลางคืนมีช่วงเวลานานเลยที่เขาเรียกว่าวันเหมายันน่ะนะคะก็มันเป็นเรื่องของการที่เรามีพระอาทิตย์นะฮะเราเราเป็นโลกใช่ไหมเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ในขณะเดียวกันโลกก็หมุนรอบตัวเองมันจะมีการเคลื่อนตัวเป็นองศาที่ค่อยๆต่างกันทีละกระจุดกระจุดกระจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นผลให้หมุนไปหมุนมาเนี่ยบางปีเราจะมีสามร้อยหกสิบหกวันถูกปะ ที่เดือนกุมภามันจะมียี่สิบแปดวันแต่ในทุกสี่ปีมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่จะมียี่สิบเก้าเป็นการทดไปทดมาอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟัง เพราะว่าถ้าเอาถ้าเล่าก็อีกยาวเอาไปเรื่องแปรงฟันถูฟันกันดีกว่าฉีดยาชั่วโมงที่แล้วถามคุณผู้ฟังว่าการฉีดยาภายนอกพวกวัคซีนต่อให้เป็นโบท็อกทำอะไรก็แล้วแต่เทียบเท่ากันกับ คู่แข่งของคุณคือการฉีดข้างในปาก คือเวลาไปทำฟัน ร้อยทั้งร้อยของคุณผู้ฟังที่ฟัง อี เอฟ เอ็ม ในช่วงอ้อม เทคะแนนให้ความไม่โอเคกับการฉีดในปากทั้งนั้นเลยเพราะ ห้อยคำตอบมาคือกลัว เสียว ไม่ชอบ ก็จริงอ่ะใครจะไปชอบคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคุณผู้ฟังจำได้ไหมเวลาครั้งสุดท้ายที่เราฉีด เข้าไปแบบไปทำฟันอ่ะ เวลาหมอฉีดอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังเคยเจอยาเข้าไปกี่เข็มอ่ะบางคนอาจจะปานมาประมาณสามเข็มบางคนบอกว่าไม่ค่ะของดิฉันก่อนที่คุณหมอจะฉีดก็ให้ปาดยาชาก่อน แต่เวลาถึงจะยาชาคุณผู้ฟังบางทีมันก็รู้สึกปะยาชามันยังไม่ทันได้ชามากอ่ะเข็มมันจ่อและการฉีดยาชามันมีทั้งไปแทงแบบเหงือก และหรือกระพุ้งแก้มแล้วมันจะขมเฟื่อนๆใช่ปะมันแบบ อันนี้ก็ว่าแย่แล้วนะ แต่ขั้นตอนสุดท้ายที่แย่กว่าในการที่เข็มทิ่มอันเนี้ยก็แบบเออก็แย่ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกตัวเองปากห้อยไปถึงพื้นไหม เวลาทำเสร็จอะแล้วรู้สึกปากไปถึงพื้นแล้วจะเก็บน้ำลายไม่ได้อยู่แล้วอะคือแบบชาไปไหนก่อนบางทีก็ชาชาซะจนกินข้าวไม่ได้คุณผู้ฟังกำลังปวดฟันอยู่เลยเหรอครับต้องระวังนะคะอายุเท่าไหร่ ระวังอาจจะเป็นเรื่องของรากฟันหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของฟันคุด เราไม่สามารถรู้ได้เลยคุณผู้ฟังเอาจริง ปวดฟันเนี่ยสมมุติเราปวดซี่หนึ่งเราคิดว่าเราปวดตรงนี้ปรากฏอ้าวที่เราปวดอยู่ไม่ได้เป็นเพราะซี่นี้ว่ะเราคิดไปเอง <laughs> เป็นเพราะซี่อื่น <laughs> แล้วปวดฟันบางทีมันมีผลเป็นเรื่องอื่นด้วยนะคุณผู้ฟังอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะมันอยู่ในปากบางทีเราไม่รู้หรอกบางทีเป็นโพรงอื่นๆก็ลองไปเช็คสุขภาพปากและฟันของคุณหน่อยก็แล้วกันนะคะแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่อ้อมนั่งดูข่าวเมื่อเช้าอ่ะ อ้อมเห็นข่าวหนึ่งอ้อมแบบโหนี่ถ้าอ้อมอยู่ตรงนั้นมันคงตกใจอ่ะ คือมันมีสื่อของญี่ปุ่นเขา รายงานพาดหัวไว้ประมาณว่าแบบ มีนักแสดงชาวญี่ปุ่นอายุ สี่สิบสอง ค่ะในขณะที่กำลังทำการแสดงบนเวทีอ่ะ เขาล้มลงไปเลยอ่ะ คือแบบแสดงไปได้ครึ่งทางแล้วอ่ะแล้วล้มอย่างกระทันหันน่ะมีผู้ชมอยู่ในนั้นน่ะ ร้อยกว่าคนก็คงตกใจอ่ะปรากฏว่าก็มีการไปปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วนะคะและนำส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าเขาเสียชีวิตเขาเลยคาดว่าสาเหตุของการเสียชีวิตน่าจะเป็นเลือดออกในสมองและเมื่อกี้ในขณะที่อ้อมก็ไถอยู่ ในข่าวสดเขาก็แบบ ทวีตเกี่ยวกับเรื่องของไขปริศนาเด็กวัยสี่ขวบเลือดออกในสมองดับ หลังล้มในโรงเรียนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะแบบเคยได้ยินคุ้นๆแต่เราไม่รู้คุณผู้ฟังว่าเลือดออกในสมองเป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เอาเอาของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเขาบอกว่า wrap up สั้นๆว่า ถ้าไม่ได้นับเรื่องของอุบัติเหตุเลือดออกในเนื้อสมองที่เกิดขึ้นเองเนี่ย ก็คือ เอ่อมันเป็นภาวะที่พบได้บ่อยพอสมควรนะนะคะ อาจจะอยู่ สิบถึงยี่สิบ คนต่อปีในประชากร หนึ่งแสน หนึ่งแสน น่ะมีโอกาสเจอ สิบถึงยี่สิบ นะคะซึ่งมันจะมีโอกาสทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพิการหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วว่าถ้าหนักก็อาจจะถึงกับเสียชีวิตได้เขาบอกสาเหตุเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องของอุบัติเหตุที่ศีรษะมันมักจะเกิดจากเรื่องของความเสื่อมสภาพของเส้นเลือดสมองที่ทำให้เปราะและแตกง่ายนะคะส่วนปัจจัยที่มีอยู่ก่อนมันอาจจะเป็นโรคประจำตัวที่มีสิทธิ์กระตุ้นก็คือความดันโลหิตเบาหวานไขมันหลอดเลือดสูงสูบบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาถึงให้เราระวังพวกไขมันไงคุณผู้ฟังไขมันใน ในหลอดเลือดอะไรเงี้ยเบาหวานเบาหวานอะไรเงี้ยก็คอยดูแลดีๆนะคะมันส่งไปตรงนี้ได้อาการทั่วๆไปเขาบอกแขนขาอ่อนแรงซึ่งมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งและมันจะมีคำว่าเฉียบพลันนะคะคุณผู้ฟังปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวมองเห็นภาพซ้อนเดินเซวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะอาเจียนพุ่ง หรืออาจถ้าเป็นมากอาจจะชัก หมดสติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อาการเหล่านี้มีกับคนรอบข้างเราหรือเราเริ่มรู้สึกว่าไม่มั่นใจอะไรเงี้ยคุณฟังก็ลองไปตรวจสุขภาพหน่อยก็แล้วกันนะคะอ่ะเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราเองกระทั่งตัวเราเองบางครั้งมันก็อาจจะยังจับสัญญาณได้ไม่ครบก็หมั่นสังเกตแต่อย่าไปกังวลจนเกินพอดีนะคะอ่ะมาที่อีกเรื่องนึงค่ะเรื่องเดิมของเรายังต้องบอกกันทุกวันทุกวันกับธนาคารออมสินจัดใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษให้ดอกเบี้ยสูงโดนใจทุกวัยกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ สิบสอง ปีที่ให้อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดไปถึง เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีที่ สิบสอง คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยดอกเบี้ยนะคะได้รับแบบเต็มๆไม่เสียภาษีฝากขั้นต่ำที่ หนึ่งแสน นะคะสูงสุดไม่เกินรายละ ห้าแสน บาททั้งนี้ คุณถอนก่อนฝากครบ สิบสอง ปีได้นะคะโดยคุณจะได้รับดอกเบี้ยตามขั้นบันไดและเราเปิดให้คุณลงทะเบียนนะคะจองสิทธิ์ฝากเงินได้แล้วตั้งแต่หนึ่งธันวาไปจนถึง ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าตัวเงินที่จะรับฝากเนี่ยจะถึงสามสิบธันวานะคะคุณผู้ฟังถามว่าเข้าไปที่ไหนเว็บไซต์ธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ไลน์ Official ค่ะ จี เอส บี Society เปิดรับฝากตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบธันวาคุณยังมีโอกาสถึงศุกร์หน้าที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะอ่ะเรื่องก็เยอะนะคะคุณผู้ฟังส่วนเพลงอ้อมก็ทยอยทยอยเคลียร์มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่า เอ่ออะไรว่าทำไมข้อความไปเร็วจัง เอ่อสวัสดีค่ะคุณดีเจขอเพลง Fireboy ของพีพีกฤษฏ์อยู่เป็นเพื่อนกลับบ้านในช่วงหลังเลิกงานได้ไหมคะร้อนๆจะไม่ดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังอีฉันเปิดเพลงนี้ไปตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน